สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะเข้าไปที่น้ำผุดทับลาวนะครับ มันมีหลายทางนะครับที่จะเข้าไปตอนนี้เราเข้า ทางที่อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลผาเบียดนะครับผม นี่เราเข้าไปทางนี้นะครับ เป็นอีกทางหนึ่งที่บอกว่าเป็นวิวดีนะครับผมเห็นไหมครับหมอกกำลังขึ้นเลยครับผม หมอกจากไฟป่านะครับ <laughs> ต้องขับระวังนะครับทางเส้นนี้ครับผ่านกลางหมู่บ้านเข้ามานะครับผมจะเห็นเขาอยู่รำไรรำไรนะครับผม ไปดูกันว่า เส้นทางนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเข้าน้ำผุดทับลาว นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหบรรยากาศนะครับ โอ้โหดูครับบนภูนี่จะเป็นต้นไผ่นะครับ ไผ่ ที่แล้งนะครับ มันเขาบอกว่าช่วงนี้ฤดูแล้งนะครับ ถ้าไฟป่าเข้านี่น่าจะไม่เหลืออะไรนะครับผม ใบไผ่ก็จะแห้งอย่างนี้นะครับช่วงฤดูแล้งจะผลัดใบ นะครับเพื่อนๆนี่ครับด้านนี้นะครับไฟป่านะครับกำลังไหม้นะครับนู่นนะครับผมเป็นควันขึ้นเลย โอ้โห นี่ครับทางด้านนี้ก็จะเป็นทิวต้นหมากแล้วก็ ทิวเขานะครับผม เส้นนี้นะครับทางหลังจากออกจากหมู่บ้านแล้วทางคอนกรีตนะครับก็จะเป็นทางลูกรังนะครับผม นี่คือภาพบรรยากาศนะครับผมเพื่อนๆโอ้โหสวยงามนะครับนี่ เป็นป่าต้นหมากไปกับทิว ลำน้ำนะครับลำธารสวยๆนะครับผม สลับด้วยข้าง ไร่ข้าวโพดนะครับผมนี่ เพื่อนๆสวยๆนะครับผมบรรยากาศวันนี้ครับ กับที่เราพามาดูนะครับผม โอ้สวยทีเดียวครับลำน้ำสดชื่นนะครับผมถ้าใครอยากเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับถ้าจะมาน้ำผุดทับลาวนะครับให้เข้าทางด้านบ้านปากช่องผาเบียดเนาะ ครับผม จะเจอวิว ป่าหมากนะครับ ด้านนี้นะครับผมนี่ เป็นต้นหมากนะครับ ยาวทอดยาวไปตามลำธารเลยนะครับผม ข้าวโพดก็สูงเรียบร้อย วิวโดยรอบนะครับผม360 องศา นะครับ เราเคยเข้าแต่ทางหลักๆนะครับทางเส้นนู้นนะครับนนจำปานะครับ แต่วันนี้เราเปลี่ยนเส้นทางทางเข้า ที่น้ำผุดทับลาวนะครับนี่ลำธารนี้มาจากตัวน้ำผุดนะครับ สวยๆเลยนะครับผมเพื่อนๆ เป็นป่าหมากต้นหมากแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับก็จะมี ไฟไหม้ป่านะครับ บนภูนู่นนะครับผมเห็นไหมครับนู่นเพราะว่า บนภูนี่ต้นไผ่นะครับ ใบไผ่นี่จะแห้งนะครับออกเป็นสีทองนะครับเหลืองอลามเต็มภูเลยนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับนี่ โอ้โห สวยๆสุดๆครับ วันนี้ครับ กับทางเข้าน้ำผุดทับลาวที่ บ้านปากช่องผาเบียดนะครับบ้านผาเบียดนะครับนี่เขาบอกว่าโอนหลุนซาบ้านผาเบียดนี่ครับของแท้จริงๆล่ะครับผมไปเดินทางกันต่อ โอ้โหไปกันครับเพื่อนๆแต่ฝุ่นนี่บอกว่า สุดยอดนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทางคอนกรีตนะครับผมเป็นทางรูปรังนะครับผมนี่อันนี้ติดกับ เชิงเขาเลยนะครับ ของแท้ ฝุ่นดูสิครับฝุ่นมาแล้ว <laughs> เบรกแต่ละทีฝุ่นไงง่องเลย นะครับ นี่ แต่รถจะสวนกันไม่ได้นะครับสวนเลนไม่ได้นะครับผมจะต้องมีทางหลบทางหลีกนะครับผมแต่โดยส่วนมากนี่จะ มีนักท่องเที่ยวมาใช้เส้นนี้นี่น้อยนะครับผม นี่ก็จะมีต้นยูคาลิปตัสนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้มุมสูงเนาะ
มากนี่หลังเขาเนี่ย เออ
อันนี้อันที่เป็นต้น มากกว่านั้นก็คือไล่ตามลำธารมาเนาะจากน้ำพุนั่นบ่
เนี่ยน้ำผุดน้ำก็จะออกมาจากพุ่นมันเที่ยตามคลองซอยออกมาเนี่ย
แมนไล่มาจากทางผุนโอ้บรรยากาศ อันนั้นนกพิราบมากินยังนะโอ้กินเม็ดเขา
เห็นไหม
เอา โอ้ โห บอกกระตุกกระดิกเลยวะ <laughs> อู้ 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 ไล่นกพิราบต้องใส่เสียงนี่พี่น้องด้วยอู้ อู้ <laughs> ของแท้แล้ววะถนนเส้นทางนะครับผม แบบธรรมชาติล้วนๆอ๋อไปกันครับนี่ ขึ้นเขาบ้างขึ้นเนินบ้างครับผม นี่นะครับสองข้างทางก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับผมตอนนี้นะครับ ประมาณอีกสัก
โทรศัพท์ยังมีแต่ฝุ่น
2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็จะได้เก็บผลผลิตแล้วครับ นี่ครับผม ไร่อ้อยยังไม่พอ ยังมีสวนมะขามหวานด้วยแล้วก็ ยางพาราก็มีครับผมนะครับเข้าทางเส้นนี้ก่อนจะถึงน้ำผุดทับลาวของเรา รถเล็กมาได้ครับผม นะครับ รถเตี้ยนี่ก็มาได้เนาะแต่ก็มีบางช่วงนะครับที่ต้องระวังนิดนึง นะครับเพราะว่าทางมันไม่ได้ราบเรียบนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเป็นเนินขึ้นอย่างเงี้ยนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ผมก็ใส่ดอกเอาเท่านี้ละ
ขับเข้ามาเรื่อยๆครับผมนี่ สองข้างทางก็จะเป็นไร่เป็นสวนของชาวบ้านนะครับผม ระยะทางเข้ามานี่ ก็ ถ้ามาแรกๆเนี่ยก็นึกว่าจะไกลนะครับแต่พอคนคุ้นชินกับเส้นทางแล้วก็ไม่ไกลนะครับ มาดูกันครับว่านี่ครับจะเลี้ยวเข้าถนนคอนกรีตนะครับผมเพื่อนๆมีทางแยก3แยกนะครับเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปทางถ้ำพญาช้างเผือกนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเข้าที่น้ำผุดนะครับผม นี่นะครับผมเพื่อนๆเราก็จะเข้าสู่ถนนลาดยางนะครับผม หลังจากที่ผ่านถนนลูกรัง มาเรียบร้อยนะครับผม เข้ามาเรื่อยๆนะครับตามเส้นทางนะครับ ถึงจะคดเคี้ยวนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ นี่ครับผม ไปเรื่อยๆครับ
โค้งอย่างมันเลยครับ
มาแล้วนะครับโอ้ใกล้จะถึงน้ำผุดทับลาวแล้วครับ ลงไปดูครับว่าบรรยากาศช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ที่เห็นสีแดงๆอยู่ข้างทางนี่ไม่ใช่ใบเมเปิ้ลนะครับเพื่อนๆเป็น ใบยางนะครับที่แห้งนะครับ จะผลัดใบแล้วนะครับผม นี่ วันธรรมดานี่ก็ คนจะไม่ค่อยเยอะนะครับนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็มีบ้างนะครับผม เราไปดูว่าเราจะหาที่จอดรถตรงไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไป รีวิวให้ดูนะครับว่า ตัวน้ำผุดทับลาว ในวันที่นักท่องเที่ยวไม่เยอะนี่
เอ้าพี่จอดตรงนี้
จะสวยงามขนาดไหนนะครับ
โอ้โห
เอาแล้วครับผมตอนนี้เราถึงน้ำผุดทับลาวแล้วนะครับ เราจะลงไปดูน้ำกันน้ำนี่ ไม่มี แห้งนะครับผม แต่อาจจะมีน้อยบ้างเยอะบ้างนะครับแต่ให้เหือดแห้งเนี่ยไม่มีนะครับ นักท่องเที่ยวก็มีบ้างประปรายนะครับผม ไปเราจะไปนั่งกัน นะครับ ห้ามเอาเครื่องดื่มเข้ามานะครับผมเครื่องดื่ม ของมึนเมาที่มีแอลกอฮอล์นะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนเนี่ยนั่งดื่มกันได้ครับแต่เดี๋ยวนี้ ห้ามนะครับผม บรรยากาศนะครับผมนักท่องเที่ยวมาเป็นครอบครัวก็มีนะครับผมไปเราลงไปกัน บรรยากาศนะครับผมนี่นะครับดูน้ำครับได้ยินเสียงน้ำนะครับผม บริเวณตื้นๆก็มีนะครับให้เด็กได้เล่นกันนะครับผม เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างนะครับว่า บรรยากาศจะได้ขนาดไหนนะครับ ร่มรื่นครับผมเพื่อนๆ บรรยากาศโอเคเลยนะครับผม ไป นี่ครับ นี่ครับมีป้ายนะครับ ห้ามรับประทานอาหารหลังแนวป้ายนะครับแต่ ด้านหน้านี้ได้นะครับผม <laughs> แต่ด้านหลังนี้ห้ามเข้าไปว่าอย่างนั้น นะครับเพื่อป้องกันนะครับ เศษกระดาษ ขยะหรือว่าเศษแก้ว ที่เราทำแตกนะครับห้ามนะครับผม บรรยากาศนะครับเพื่อนๆดูครับโอ้โห สวยๆเลย อันนี้ น้ำใสๆนะครับ ใสจริงๆนะครับน้ำนี่ นู่นครับผมลำธารครับยาวไปเลย สามารถเล่นน้ำได้อะไรได้นะครับหรือถ้าอยากจะกางเต็นท์เราต้องไปทางด้านนู้นนะครับ ข้ามไปด้านนู้นนะครับเปิดเป็นลานกางเต็นท์นะครับผมมีอาหารมีอะไรขาย นะครับเพื่อนๆบรรยากาศของเรานะครับวันนี้ สุดๆไปเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศมาดูสายน้ำกัน นะครับผมใครอยากมาเที่ยวมาเลยครับผมเปิดทุกวันนะครับทุกเทศกาลนะครับ สำหรับน้ำผุดทับลาวของเราน้ำไม่มี แห้งเหือดนะครับ บางช่วงอาจจะน้อยบ้างนะครับบางช่วงก็อาจจะเยอะน้ำจะขุ่นนะครับถ้าเป็นฤดูน้ำหลาก แต่ช่วงนี้น้ำใสนะครับผมไหลเย็นเห็นตัวปลาทีเดียว โอเคครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวปลา นี่ โอ้โห บรรยากาศครับ มาเที่ยวมาได้นะครับผมที่น้ำผุดทับลาว ห้วยยางอำเภอคอนสารครับจังหวัดชัยภูมิของเรา สำหรับการรีวิววันนี้นะครับก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆกับ EP หน้าว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ นานๆไปทีก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมครับบรรยากาศ ที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็มีนะครับไม่ได้เงียบเหงาขนาดนั้นนะครับผม มีนั่งอยู่นะครับหลายๆจุดนะครับผมเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม